สวัสดีพี่น้อง มา ยามมื้อเช้า ทอดไข่ใส่แหนมว่าซั่น
ข้าวผัดแหนม
โอ้ ข้าวผัดแหนม โอ้ย สมองหลาย เอา ขอโทษ ขอโทษ ขออภัย ผมนึกว่ามันอิหยัง เอา เฮ็ดเก่ง
จะเอา
ข้าวแหนมผัด ข้าวผัดแหนม
เดี๋ยวจะเอาข้าวลง
มันจะแซ่บบ่พี่น้อง เดี๋ยวจะเอาข้าวลงหน่อยจักหน่อย ข้าวลง
ผัดเยอะๆ
โคเล่ โคเล่ว่าเนาะ ข้าวลงแล้วก็โคเล่ โคเล่กัน แซ่บขนาดละ เบิ่งแล้ว ข้าวผัดแหนม ข้าวแหนมผัด
ไข่ ไฟอ่อนๆ นะคะ
เฮ็ดไฟอ่อนๆ ผัดกันเข้ากันแล้วก็ยังสิปรุงรสชาติประมาณ ประมาณนี้นะพี่น้อง เอา อยู่ดีมีแฮงสุขๆ ทุกคน ให้เบิ่งพอคร่าวๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เสียงใดมันก็ดังแฮงเนาะ โอ้ย คลิปโอ้เคาะอีกแล้ว โอ้ย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดี อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคน ร่ำๆ รวยๆ ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิเห็นคลิปใหม่ๆ นะพี่น้อง ไปแล้ว ให้เบิ่งคร่าวๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนกินพุ้นละ